รถเข้าใหม่คุณผู้ชมกับ Revo สีขาว 4 ประตูเกียร์ Auto คันนี้โคตรหล่อนะครับ คันนี้ราคาดีสุดๆอีกด้วยนะครับ 2.4 ตัว Mid ปี 2020 นะครับ ใครที่หาเกียร์ Auto ไว้ใช้อยู่นี่ล้อแม็ก two-tone แบบนี้ หน้าหมูป่าแบบนี้มีไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับผมตามผมไปดูรายละเอียดได้เลย บอกได้เลยว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนคันนี้สภาพเพิ่งเข้าจะเป็นอย่างไร ตามผมไปรับชมในคลิปเต็มได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะครับ วันนี้พวกผมเซลล์หนวดทอโต้อีกแล้วคุณผู้ชมนะครับ หลายคนหลายท่านนะฮะถามว่าเอ้ยช่องเซลล์หนวดไปไหนนะครับผมบอกได้ตรงนี้เลยว่า YouTube มีปัญหานิดหน่อยนะคุณผู้ชม เพราะว่าเขาไล่บล็อกเกือบหมดเลยไม่รู้เป็นไร ตอนนี้ผมพยายามแก้อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นช่องใหม่ของผมนะคุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจว่าเป็นช่องจริงหรือช่องปลอมอันนี้ช่องจริงแน่นอนคุณผู้ชมนะครับกับเซลล์หนวดรถกระบะ V2 นะครับผมก็มาดูช่องนี้กันก่อนคุณผู้ชมระหว่างที่ เรามีการแก้ไขอยู่นะครับผมก็พามาดูก่อนเลยนะฮะ ไม่อยากให้คุณผู้ชมได้พลาดรถเข้าใหม่นะครับกับ Toyota Revo นะฮะ 2.4 รุ่น Mid นะครับ Prerunner ยกสูง เกียร์ Auto 4 ประตูคุณผู้ชมนะครับคันนี้ได้เป็นสีเดิมโรงงานเป็นสีขาวมุกด้วยนะฮะปี 2020 คุณผู้ชมนะครับรถหน่วยงานนะฮะปลดระวาง เช็คระยะตั้งแต่ 10,000 กิโลแรกนะครับต้องบอกเลยว่าสภาพสวยดุจนางฟ้าจริงเดี๋ยวขัดสีหน่อยหล่อเลยคุณผู้ชมนะฮะไฟ Full LED แล้วเรียบร้อยนะครับมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับคันนี้เป็น 2.4 ตัว Mid ด้วยนะฮะไม่ใช่ตัว Entry ไม่ใช่ตัวเริ่มต้นนะครับเป็นตัวกลางตัว Mid มีจอมีกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยนะครับสภาพจะสวยแค่ไหนเดี๋ยววันนี้ตามผมไปดูเลยคุณผู้ชมกับราคาค่าตัวเนี่ยผมบอกได้เลยว่าประหยัดสุดๆนะจากป้ายแดงเนี่ย 900,000 กว่ากับล้านนะฮะแต่วันนี้ขายเพียงแค่ 609,000 บาท และฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มผ่อนเพียงเดือนละ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับได้ 4 ประตูนะครับเกียร์ Auto ตัว Mid ไปเลยนะฮะไฟนะครับ Full LED หมดนะครับ Daytime Running Light มีให้ครบนะครับอันนี้คือโคมไฟเดิมนะคุณผู้ชมสีเสือนะฮะผมสวยงามชัดเจนนะฮะฝาโปร่ง สันเหลี่ยมยังอยู่ครบนะครับสีบางๆเดิมๆกระจังหน้านะครับผมถ้าเป็นตัวต่ำกว่าปี 22 เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นสีเทานะฮะตรงนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับแต่ถ้าเป็นปี 22 เนี่ยจะแตกต่างกันที่ ขอบตรงนี้เฉยๆแค่นั้นเลยตรงนี้จะเป็นโครเมียมตรงนี้จะเป็นดำเมทัลลิกนะครับแต่ตัวนี้ก็สวยไม่แพ้กันคุณผู้ชมได้ทะเบียนได้ป้ายนี้เลยนะครับผม 9084 รถเพิ่งเข้ามาคุณผู้ชมยังไม่ได้ล้างสปาแต่อย่างใดเลยผมเอามาถ่ายแล้วนะครับผมแต่ต้องบอกเลยว่าสภาพสวยจริงนะฮะดูโคมไฟนะครับแท้เดิมนะคุณผู้ชมนี่ 2.4 ตัว Mid นะฮะมีเรื่องของไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยซุ้มล้อโป่งล้อคมๆคุณผู้ชมนะครับตัวแม็กนะฮะเป็นแม็ก two-tone รอยปัดหน้าเงาขอบ 18 นิ้วนะครับยางรัดมาเป็น ยางปี 24 นะครับดอกร่องยางเหลือหนาลึกเลยคุณผู้ชมนะฮะใช้กันไปยาวๆ ขนาดยาง 265/60 R18 สเปคเดิมจากโรงงานคุณผู้ชม ดิสเบรก ABS คู่หน้ากระจายแรงเบรก EBD เสริมแรงเบรก BA มีให้ครบและดูดอกร่องยางคุณผู้ชมหนาๆลึกๆแบบนี้เลย เนื้อยางนิ่มๆนะครับผมตัวนี้โช้คอัพช่วงล่างเดิมๆนะครับขออภัยในความไม่สะอาดด้วยนะฮะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาจริงอยากให้คุณผู้ชมนะครับผมไม่พลาดนะเพราะว่ารถเข้าใหม่เนี่ย ต้องบอกเลยว่าเนื้อหอมนะครับผมนี่ดูกระจกนะฮะปั๊มโตโยต้าเดิมแท้มาหมดคุณผู้ชมติดฟิล์มให้รอบคันแล้วเรียบร้อยนะฮะกระจกมองข้างเนี่ยเปิดปรับพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะคุณผู้ชม ตัว กระจกมองข้างเนี่ยนะฮะ เป็นสีโครเมียมด้วยนะครับผมสีสวยงดงามเลยปั๊มโลโก้ด้านข้างนะครับ Hilux มือเปิดโครเมียมบันไดเหยียบขึ้นดำด้านคุณผู้ชมนะฮะสีขาวเป็นสีที่สวยนะครับแต่ว่าดูแลยากนิดนึงถ้าอยากจะได้นะครับสีที่ สวยนะครับต้องหมั่นดูแลนะฮะสีขาวก็เป็นอีกหนึ่งสีที่สวยมากๆแล้วผมก็ชอบมากด้วยนะสีขาวสีดำเนี่ยหล่อจริงๆคุณผู้ชมนะครับมันเป็นอมตะตลอดกาลให้ดูซอกน็อตนะครับเสา A นะไม่มีรอยขันรอยไขมาเลย นะครับสครับเพจตรงพื้นนะฮะปั๊มโตโยต้ามาเดิมๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมซอกน็อตเสา B นะฮะไม่ขันไม่ถอดนะฮะน็อตกลอนประตูนะครับสวยๆแบบนี้ให้ดูโครงสร้างไล่เรียงกันมาแบบครบๆคุณผู้ชมสปอตเม็ดอาร์คต้องชัดเจนแบบนี้เท่านั้นคุณผู้ชมนะครับ นี่สปอตเม็ดอาร์คชัดเจนนะฮะคันนี้ นะครับไม่มีแต้มไม่มีทำไม่มีเชื่อมนะฮะคันนี้คือเดิมมาจากโรงงานเลยนะครับยางยังแน่นอยู่เลยนะ แล้วคุณผู้ชมดูนะสภาพเพิ่งเข้าแต่คุณผู้ชมดูเบาะ นะครับ เบาะมีการดูแลอยู่ตลอดนะฮะเนี่ย ปีกเบาะไม่มีล้มนะฮะ ภายในคอนโซลต่างๆใหม่มาก แผงประตูคุณผู้ชมนะครับอาจจะมีคราบเลอะมาบ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้ถือว่าเก่านะดูที่ผ้าแขนวางศอกปกติจะเหลืองนะฮะแต่นี้ไม่เหลืองนะครับแสดงว่าเจ้าของดูแลค่อนข้างดีอยู่นะฮะตัวกระจกนะครับมีเรื่องของ Toyota Auto Alarm นะครับสัญญาณการขโมยนั่นเองนะฮะซีลยางนะครับผมนิ่มๆเนี่ยเล็บจิกไปเป็นรอยเล็บสปอต ชัดเจนคุณผู้ชมนะฮะตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสวยจริงนะครับภายในกว้างมากๆด้วยนะ4ประตูนะฮะอาจจะมีคราบเนี่ยเห็นไหมคราบน้ำคราบอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจัดการทำความสะอาดให้นะฮะขัดสีเดียวขาวเหมือนเดิมคุณผู้ชมนะครับเคลือบให้ด้วยนะฮะ นี่ดูกระเป๋าจิงโจ้คู่หลังมีมาครบนะครับใส่เอกสารนะฮะเบาะด้านหลังปรับพับได้ 60-40 นะครับ นี่ สวยๆแบบนี้นะฮะตัวเบาะเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตไหมรถเข้าใหม่ที่ผมเคยถ่ายหลายๆคลิปเนี่ยมันจะเป็นคราบเหลืองคราบอะไรบ้างแต่คันนี้ไม่มีเลยนะครับเนี่ยไม่มีคราบเหลืองเลยตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะครับผมสีดำแบบนี้ที่วางแขนพักศอกใหม่ๆแบบนี้เลยนะฮะด้านบนนะครับไม่มีรอยจดรอยเจิมคุณผู้ชมนะครับ นี่เราจับแน่นหนาชัดเจนคุณผู้ชมสปอร์ตเม็ดอาร์ค ยังคงสวยเหมือนเช่นเคยคุณผู้ชม นะฮะนี่โครงสร้างที่ผมให้คุณผู้ชมดูหลักๆนะครับคือโครงสร้างรถของแท้ของเดิมจากโรงงานจะเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะฮะถ้ามีร่องรอยการถอดการขันหรือว่าสปอตเม็ดอาร์คไม่ชัดเจนเนี่ยนะครับต้องบอกได้เลยว่ารถไม่เดิมแน่นอนนะฮะให้ดูแผงประตูด้านหลังนะครับผมมือเปิดโครเมียมแบบนี้ นะครับลำโพงมาครบนะฮะตัวนี้กระจกเดิมโตโยต้าปั๊มมาหมด นะฮะซีลยางนะครับผมยางรองฝาประตูล็อกเด็กมีให้ครบเลยนะฮะ คันนี้ ด้านท้ายนะครับผมสวยๆท้ายกระบะสวยมากนะครับแล้วดู ล้อนะครับได้เป็นดัมเบรกนะฮะ นี่ด้านหลังได้เป็นดัมเบรกดูคานคัสซีตรงสวยแบบนี้เลย นะครับสภาพสวยกริบนะฮะ คันนี้ไฟท้ายเลข3นะครับผมเป็น LED Line Guiding คุณผู้ชมนะฮะมือเปิดโครเมียมมีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยนะครับไฟท้ายเดิมนะคุณผู้ชมมือเปิดเดิมๆแล้วก็มีกล้องถอยตรงนี้ไฟเดิมสแตนเล่นะครับแม็กไลเนอร์นะฮะเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยคุณผู้ชมนะครับแม็กไลเนอร์ตัวสันเหลี่ยมตัวแม็กไลเนอร์เนี่ยใช้กันไปยาวๆนะครับ ต้องบอกเลยว่าสวยจริงนะฮะให้ดูโครงสร้างด้านท้ายนะครับด้านท้ายกระบะรางน้ำสปอตเม็ดอาร์พวกนี้นะครับผมชัดเจนแบบนี้รอยคีบยังอยู่นะครับสปอตสียังอยู่นะน็อตไม่มีการถอดการไขใดๆทั้งสิ้นคุณผู้ชมท้ายไม่เคยชนไม่เคยพลิกไม่เคยคว่ำ นะฮะอันนี้คือท้ายเดิมนะคุณผู้ชมจากโรงงาน นะครับต้องกลมสวยแบบนี้เท่านั้นนะครับ นี่เดี๋ยวล้างทำความสะอาดนะฮะเหมือนป้ายแดงแน่นอนนะครับไม่ต้องเป็นห่วงคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับยางอะไหล่แม่แรงเดิมเพลาเดิมแหนบเดิมมีให้ครบนะฮะท่อเดิมๆเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวล้างใหม่นะสวยแน่นอนกันชนท้ายนะครับไม่มีสะกิดไม่มีบุบไม่มียุบคุณผู้ชมนะครับ นี่สวยมาก นะฮะด้านท้ายอาจจะมีร่องรอย ขีดข่วนมาบ้างนะครับเนี่ยพวกนี้นะฮะแต่เดี๋ยวผมจัดการเก็บงานให้นะครับตรงนี้นะ เนี่ยมันจะเป็นรอยขีดอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจัดการเก็บงานให้มีตำหนิตรงไหนผมแจ้งอยู่แล้วคุณผู้ชมนะครับแต่คันนี้โดยรวมแล้วถือว่าโอเคเลยนะฮะดูดอกล่องยางหนาลึกแบบนี้เลยคุณผู้ชมนี่ เห็นไหมโครงสร้างคัสซีสวยๆนะครับล้อไม่มีเบียดขอบฟุตบาทมาเลยยางปีใหม่ปี24ด้วยนะครับให้ดูนะฮะซอกน็อตทั้งหมด4ฝั่ง4มุมคุณผู้ชม นะครับนี่ สปอร์ตชัดเจนเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับผม สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะเราจับแน่นหนา นี่แบบนี้เลยนะครับผมโครงสร้างสันเหลี่ยมประตูเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเดิมแน่นอนนะฮะอาจจะมีร่องรอยมาบ้างเล็กน้อยนะฮะตามการใช้งานก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับที่ต้องมีนะฮะ ซอกน็อตคุณผู้ชมดูนะครับนี่สวยแบบนี้นะครับแผ่นพื้นนะครับสครับเพจปั๊มโตโยต้ามาเดิมเลยนะฮะ น็อตเสาบีนะครับไม่ถอดไม่ขันนะน็อตกรประตูสติ๊กเกอร์นะครับเดิมไม่มีรอยสีพ่นแลบมานะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ทริคในการซื้อรถมือสองคุณผู้ชม ให้ดูโครงสร้างเป็นหลักนะครับ โครงสร้างเนี่ยต้องสวยก่อนอย่างแรกนะฮะโครงสร้างนี้ต้องเดิมก่อนเลยอย่างแรกนะครับ อย่างที่2นะฮะเราไปดูตัวเครื่องยนต์นะครับ อย่างที่3นะฮะเราไปดูภายในองค์ประกอบเบาะเบอร์หนังหนึ่งอะไรพวกนี้นะครับ ถ้ามีการ warranty มีการรับประกันเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวเลยนะครับผมมีการตรวจรถให้นะครับแบบบริษัทใหญ่ๆเขาจะมีกันแล้วเดี๋ยวนี้นะฮะนั่นก็คือตรวจรถให้ 284 จุดรอบคันนะครับ ว่ารถคันนี้ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะฮะให้ดูตัวแผงประตูฝั่งคนขับแล้วกันนะครับ ผมกระจกเนี่ยเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะฮะและเป็นไฟฟ้าทั้งหมด 4 บานแล้วเรียบร้อย central lock นะครับล็อกรถล็อกกระจกมีมาให้ปรับพับกระจกเป็นจอยสติ๊กนะฮะกุญแจนะครับผมเป็นไขเสียบแบบนี้มีกุญแจสำรองไปให้คุณผู้ชมนะครับ เปิดนะฮะฝาโปร่งนะครับ ฝาถังน้ำมัน มีครบที่วางแก้วนะครับ มาครบเลยตัวเบาะนะฮะ นี่คุณผู้ชมนี่ และเครื่องเสียงดีมากเห็นไหม อันนี้คือเครื่องเสียงที่เปิดไว้นะ นี่คุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดู ชึ่งเดียวติดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวปิดประตูให้ด้วยนะครับ หน้าจอก็จะติดแบบนี้คุณผู้ชมนะครับ เป็นหน้าจอสีแบบ TFT หน้าปัดเรือนไมล์แบบ Rocco นี่เดี๋ยวให้เปิดเสียงให้ฟัง เห็นไหม เสียงดีนะคุณผู้ชม นะครับ นี่ปรับได้ที่พวงมาลัยนะ ปรับเสียงลดเสียง นะครับ ก็มาถึงหน้าจอสี TFT ตรงนี้นะครับ จะเป็นหน้าจอสี TFT ตรงกลางนะครับ หน้าจอดิจิตอลเลขไมล์151,153 กิโลเมตรนะฮะมาตรวัดเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบเข็มเรืองแสงคุณผู้ชมพวงมาลัย multifunction นะครับ ผมมาพร้อมกับปุ่มปรับนะฮะหน้าจอสี TFT นะครับ ปรับได้นะฮะดูการตั้งค่าดูอะไรต่างๆ ได้หมดเลย การวิ่ง reset trip ไปตั้งค่ามิเตอร์อะไรต่างๆ ภาษาปุ่ม Eco อะไรต่างๆ ได้หมดเลยคุณผู้ชม แจ้งเตือนอะไรต่างๆ มีครบนะฮะ คันนี้ก็ครบแล้วนะครับ 2.4 ตัว Mid นะ ถือว่าครบแล้วนะฮะ ถ้า จะเอารถเดิมๆเนี่ยนะครับ ที่ให้ออปชันมาพอดีพอดีเนี่ย ผมบอกเลยว่าตัว Mid เนี่ยครบจบเลยนะครับ แล้วก็ อะไรเนี่ยมันไม่ต้องหายากเลยคุณผู้ชมรีโวเนี่ยรู้กันอยู่แล้วนะครับ อะไรหาไม่ได้ยากนะฮะ แล้วก็ต้องเลือกตัว Mid นะคุณผู้ชมสำหรับปี 20 นะ เพราะว่าตัว Mid เนี่ยมีกันลื่นกันไถลมาให้แล้ว เห็นไหม traction control นะครับ ตัวนี้สำคัญยังไงนะครับ กันล้อล็อกล้อหมุนฟรีกันลื่นกันไถลคุณผู้ชม เวลารถลื่นรถอะไรเงี้ยนะฮะ ล้อมันจะไม่ล็อกนะครับ มันป้องกันล้อล็อกนะฮะ ก็ สามารถเบรกอย่างมั่นใจได้นะครับผมสำหรับโหมดนี้นะฮะ เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดคุณผู้ชมเพิ่งเข้ามารอบที่ 150,000 โล ขับไปได้ 1,000 กิโลเองนะครับ นะฮะขับไปได้ 1,000 กิโลไม่ถึงด้วยนะฮะขับไปเนี่ยเพิ่งเช็คมารอบที่ 100,000 กว่า 150,000นะฮะประมาณนี้นะครับเช็คมาแล้วเรียบร้อยจอเป็น touch screen นะครับผมแล้วก็มีกล้องถอยให้ในตัวนะผู้ชมเส้นบอกระยะชัดเจนแบบนี้เมนูภาษาไทยแบบนี้นะครับอันนี้คือจอเดิมใหญ่มากนะฮะสำหรับจอ Revo นะฮะ มีการเชื่อมต่อ AM FM Bluetooth ได้หมดคุณผู้ชม USB นะครับ Smart Device Link นะฮะเชื่อมต่อได้ นะครับปรับเสียงเพิ่มเสียงตรงนี้ได้เลยนี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเสียงดีนะฮะแอร์เป็นระบบ manual คุณผู้ชมนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะฮะเดี๋ยวผมดูเรื่องระบบแอร์ให้น้ำยา coolant อะไรต่างๆนะครับผม ดูแลจัดการให้ปลั๊ก outlet charge มีมาให้ 2 จุดนะครับ USB ชาร์จนะครับ AUX มีให้ครบนะฮะเชื่อมต่อ คอนโซลตรงกลางด้านล่างนะคุณผู้ชมใหม่มากหัวเกียร์เนี่ยไม่มีลอกมีร่อนเลยนะครับแล้วก็มีที่วางแก้วมีที่วางของให้นะครับ Eco Mode Power Mode นะฮะมันดียังไง 2 ปุ่มนี้นะครับผม Eco Mode ก็เวลาเข้าเมืองนะฮะอยากจะ ได้ที่มันประหยัดพลังงานนะครับผมประหยัดน้ำมันนะฮะ Eco Mode กดไปได้เลยคุณผู้ชมขับขี่ในเมืองส่วนใครเดินทางไกลออกต่างจังหวัดนะฮะเวลาเร่งแซงนะครับจังหวะขึ้นเขานะครับใช้ Power Mode คุณผู้ชมอัตราแรง torque เหลือๆนะฮะเกียร์เป็นแบบเข้าง่ายมากนะเป็นเกียร์ CVT นะมีเกียร์ S นะครับไว้เปลี่ยนเกียร์เองด้วยมีให้เปลี่ยนถึง6เกียร์คุณผู้ชมเนี่ย S1 S2 S3 S4 S5 S6 มีให้กันถึง6เกียร์นะครับขับสนุกแน่นอนนะคุณผู้ชมแล้วอะไหล่เนี่ยไม่ต้องกลัวเลยรีโวมันหาง่ายอยู่แล้วนะครับอะไหล่เนี่ยซ่อมง่ายไม่แพงไฟบอร์ดฐานะแอร์แบ็กติดครบคุณผู้ชม ตัวนี้ กล่อง Air Cool Box นะครับมีให้ครบเอกสารคู่มือการใช้งานอยู่ครบคันนี้เล่มดงเล่มดำไม่ชำรุดสูญหายคุณผู้ชมและดูตัวที่วางแขนพักศอกนะครับเป็นผ้าอย่างดีด้านในเป็นเก๊ะเก็บของนะครับค่อนข้างกว้างนะฮะเดินทางไกลกับต่างจังหวัดนะคุณผู้ชมหารถกระบะสักคันหนึ่งไว้ขนข้าวกลับบ้านนะครับผมขนหมูขนอะไร ขนเป็ดขนไก่นะฮะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนเป็น4ประตูยกสูงด้วยนะครับคนหลังก็นั่งสบายคุณผู้ชมนะฮะใครที่สนใจอยู่กับ Revo 2.4 ตัวมิดนะฮะปี 2020 609,000 เท่านั้นคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องว่าสดใหม่แค่ไหนคุณผู้ชมนะครับเครื่องจะฟิตไหมนะฮะสภาพได้แล้วโครงสร้างได้แล้วแล้วเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวตามผมมาดูแบบไม่ตัดต่อด้วยนะคุณผู้ชมนะฮะ ปึ๊บนะครับ ขออภัยด้วยนะฮะเมื่อกี้ยกมือเดียวคุณผู้ชมนะฮะตัวเครื่องคุณผู้ชมนะครับไม่มีคราบของเหลวหยดเยิ้มเลยคุณผู้ชมสังเกตดูนะครับน็อตเนิร์ดนะไม่มีรอยถอดรอยขันนะครับสนิมไม่มีกังนะฮะอันนี้นะครับ กระปุกเบรก ABS อยู่ครบชัดเจนคอกองข้อกองนะครับผมไม่มีขาดไม่มีรุ่ยนะครับตัวนี้ของเหลวอะไรต่างๆเดี๋ยวผมเช็คให้จัดการให้หมดน้ำยา coolant full อยู่คุณผู้ชมนี่เห็นไหมเครื่องยนต์เดินนิ่งมากนะครับโครงสร้างตัวรถเป็นอย่างไรกันบ้างคาน body นะครับซ้ายขวาไล่เรียงกันมาดูคุณผู้ชมนะครับสปอตเม็ดอาร์คนะฮะปั๊ม R ปั๊ม L คานหม้อน้ำแบบนี้สวยๆแบบนี้สติ๊กเกอร์อยู่ครบสายพานทำงานปกติไหมพัดลมทำงานปกติไหมคันนี้สวยสมบูรณ์แบบแน่นอนคุณผู้ชมครับในราคา 500,000 ก็ขออภัย 609,000 บาท แล้วผลิตเดือนสิงหาปี 20 ตรงกันกับในเล่มด้วย แบตเตอรี่เดี๋ยวผมชาร์จไฟเช็คไฟให้นะครับถ้ามันเสื่อมสภาพผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะฮะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสวยจริงฝาโปร่งเดิมๆนะครับน็อตไม่เคยถอดไม่เคยขันแผ่นกันความร้อนรูระบายอากาศสีตึงๆนะฮะ เนี่ยติ๊กเกอร์ใหม่มากคุณผู้ชมติ๊กเกอร์ข้อควรระวัง นะฮะใครที่สนใจอยู่นะครับกับ Toyota Revo คันนี้นะติดต่อมาหาผมได้เลย 064-843-6587 ผมเซลล์หนวดทอโต้นะครับยินดีให้บริการนะฮะ คลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ